คอปปี้ไมโนจ้าไอโหน Show Time ครับ หลอกกินตังเด็กผีอีกแล้ว <laughs> มิกกี้ฟานโอเว่นครับวี90 แบบยังไม่ได้ใส่ boost นะครับ ใส่ boost ขอสัก ตัวหนึ่งนะครับ ท้องฟ้าสีแดง สปอตไลท์สีแดง Show Time มาเล
You can go kick rocks.
ย
I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ไหนขอดู teaser หน่อยสิ อัปเดตวันนี้พี่โคปล่อย teaser เข้ามาเพิ่มเติมต้อนรับกิจกรรม 800 ล้านดาวน์โหลดด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวแจก 3 ไฮไลท์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบูโน่ ฟ r น นเดส โยโชเซ็กซี่ แล้วก็มัตไตเลลิกนะครับผมนี่ใครที่เป็น สาวกผีแดงนะทำ full team เนี่ยก็ต้องชอบแน่นอน แต่สำหรับบูโน่ ฟ r น นเดสบางคนก็บอกว่า โอ้โห ผมเบื่อนะ <laughs> อย่าว่าผมเลยนะ ผมเบื่อหน้าบูโน่มาก <laughs> แจกบ่อยเหลือเกินมันไม่แจกตัวอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ กิจกรรมมีเยอะนะครับ ผมทำคลิปบอกไปแล้วในช่อง bomzaghi4 นะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้สรุปอีกทีหนึ่งก็ไปดูในคลิปในช่องนั้นได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกคร่าวๆอีกทีหนึ่งแบบสั้นๆนะครับ แล้วมาพร้อมกับ Show Time Hard Worker นะครับผม Hard Working นะครับ <laughs> ผู้ทำงานหนักครับผม3 Show Time เปดี้ใช่ไหม มาพร้อมกับ skill พิเศษด้วยนะครับผม นี่เอ้ยกาบี้ไม่ใช่เปดี้กาบี้นะครับผมแล้วก็ ยังไม่จบยังไม่จบไฮไลท์ยังไม่จบนะฮะ แล้วก็นี่มีไขว้ด้วยนะครับผมปรึ๊ดเสียบลูกนี้เนี่ยสตั๊ดสีชมพูด้วยนะครับ แน่เฮ้ยแต่ผมว่าการ์ด Show Time อันนี้สวยนะมันดูแวบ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 นะเนี่ยมันดูแบบดิสโก้เทคเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นภาพนิ่งอาจจะไม่สวยแต่ถ้าเป็นแบบ motion จะสวยนะฮะนี่แล้วก็คอปปี้ไมโนจ้าไอโหน Show Time ครับ หลอกกินตังเด็กผีอีกแล้ว <laughs> โอ้ยอย่าใช้คำว่าหลอกกินตังเพราะว่ามันต้องแบบเปิดตามล่าคือใครที่ทำ full team เลยนะเฮ้ย epic คันโตน่าที่ผมยังไม่ได้เลยเนี่ยมาไมนูอีกแล้วในปั่นโลกนี้ แต่ไมนูไม่มี skill พิเศษนะครับแต่ค่าพลัง100บวกนะทุกคนแต่การ์ดสวยนะผมชอบตอนวิบวับวิบวับดีนะฮะนี่ แต่การ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คนี้มันก็คล้ายๆกันนะคือ background คล้ายๆกันแต่มันแค่ไม่มีคำว่า Show Time แล้วก็ไม่วิแวบนะฮะแต่หลายคนนี่เทใจไปให้คนนี้เลยครับผมกองหน้าที่เล่นแบ็คขวาได้นิดหน่อยคายวอลเกอร์นี่ skill พิเศษ Fortress ด้วยนะครับ skill กองหลังนะครับผมแต่ teaser เป็นจังหวะที่เติมขึ้นมาแล้วปาดเข้าไปแล้วให้ฮาแลนด์หม่งนะครับนี่ โอ้ย เร็วมากนะ speed 100บวกนะครับผมนี่ คายวอลเกอร์ครับ skill พิเศษด้วยนะครับ2 booster นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดทั้ง 3 ตัว Show Time นะครับเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับผมแบบจุใจกันไปเลยเชียวหลังจากอัปเดต 2025 มาเนี่ยก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นครั้งแรกเนาะที่เป็นการ์ดพิเศษมาให้เปิดกันในวันพฤหัสบดีนะครับผมปกติก็จะเป็น Epic วันจันทร์แต่ Epic วันจันทร์รู้สึกว่าจะเป็น National Team Guardians นะครับที่มีคานาวาโรฟิลิปลามนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นนะครับผมส่วนวันนี้นะฮะการ์ดเขียวก็น่าสนใจเว้ยนะครับมีภาพเปยออกมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมก็มีโคพาเมอร์นะครับผมนำทัพมามี booster นะครับโจนาธานเดวิสมี booster นะครับผมยูเรนทิมเบอร์นะครับผมมี booster นะครับ3ตัวนี้ที่มี booster นะครับส่วนจริงๆแล้ว4ดาวเมื่อวานนี้ที่เป็นทีมชาติที่เป็นธงญี่ปุ่นบางคนอาจจะบอกว่า4ดาวญี่ปุ่น4ดาวเนี่ยจะเป็นฟุรุฮาชินะครับสุดท้ายก็เป็นคนนี้ครับผมเกโตะนากามุระนะครับไม่ใช่ฟุรุฮาชินะครับผมนี่เพราะมันเดาทางค่อนข้างยากเพราะไม่ใช่เป็นรูปเงาที่เป็นโมเดลแบบจริงนะครับโอเคการ์ดเขียวก็น่าสนเดี๋ยวผมจะเปิดการ์ดเขียวฟรีด้วยนะแล้วก็นี่แต่ผมสนใจคนนี้มากนะครับผม มิกกี้ฟานโอเว่นครับนี่เซนเตอร์แบ็กจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะโคตรเร็วนะครับพี่โคทำ speed มาเท่าไหร่ speed 90 แบบยังไม่ได้ใส่ boost นะครับใส่ boost รู้สึกว่าจะ192หมายถึงว่าใส่ boost หมายถึงว่าจับลงทีมนะไม่ได้ใส่ booster ได้นะครับผม booster ไม่มีแล้วก็ไม่มี booster เม็ดที่ 2 ไม่สามารถใส่ได้การ์ดเขียวหมายถึงว่าจะจับลงทีมนะรู้สึกจะ 92สำหรับ speed นะครับผมโอ้เซนเตอร์แบ็กที่ speed ดีแต่จริงๆผมว่าน่าจะให้สักประมาณ speed 95 นะฮะจังหวะกระชากหนี เผาเครื่องแมนยูวันนั้นนะฮะเอ้ยขอสกอร์หน่อยครับทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรส่วนตัวอื่นๆนะครับผมมีใครอีกไหมนะไมเมยองเหรอดีคังอินหรอโรเซโซหรอผมเล็งอยู่ที่โคพาเมอร์เนี่ยกับมิกกี้วานเดเวนเนี่ยนะครับผมแล้วก็ยูเรนทิมเบอร์ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคลิปหนึ่งที่เราจะเปิดตามล่าตัว full team กันนะครับผมซึ่งไอตัวสเปอร์เนี่ยผมก็ทำ full team ไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูว่าจะสมหวังดังปรารถนาหรือเปล่านะครับแต่วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราสำรวจแพ็คดูก่อนนะครับไปที่อีเวนต์ก่อนนะครับเผื่อบางคนไม่ทราบนะครับวันนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรม800ล้านดาวน์โหลดนะครับมันก็จะมีพวกอีเวนต์แบบปั๊มไอ้นี่ได้ด้วยนะปั๊ม EXP 8 เท่านะครับทุกคนนี่เราสังเกตดีๆนะฮะ EXP คูณ8เนี่ยถ้ามีโลโก้ถ้ามีไอคอน EXP คูณ8เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปเล่นในโหมดเหล่านี้นะครับผมมันก็จบแมตช์เราจะได้ประสบการณ์ 8 เท่าให้กับนักเตะเลยนะเหมาะสำหรับการปั๊มเลเวลอะไรต่างๆเดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปแยกไปอีกทีนึงนะครับเล่นได้เฉพาะบางโหมดนะใน ranking ไม่มีคูณ8นะครับเนี่ยอันนี้คือเล่นกับบอทแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมี Golden Goal ด้วยนะครับทุกคน Golden Goal เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันจะคูณ 8 หรือเปล่านะถ้า Golden Goal คูณ 8 นี่แจ่มเลยนะอันนี้ทีม Event Spanish คูณ 8 นะครับผมGolden Goal ยังไม่มาวันนี้เหรอน่าจะมาวันจันทร์เนาะมี Golden Goal ด้วยนะครับGolden Goal น่าจะมาวันจันทร์เดี๋ยวต้องดูทีว่าวันจันทร์เนี่ยจะคูณ 8 หรือเปล่านะ Golden Goal เลยผมดูไม่หมดว่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงน่าจะมาวันจันทร์นะแล้วก็มีแคมเปญ Objective ด้วยนะคือ mission ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ Objective นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะเก็บทองได้ประมาณ300ทองนะครับแต่มันจะค่อยๆทยอยนะเก็บไม่สามารถเก็บได้ในวันเดียวนะครับผมอันนี้มี50ทองนะครับผมเข้าไปเล่นทีมอีเวนต์เนี่ยเราชนะ1แมตช์ได้50ทองในอีเวนต์แล้วใช่ปะแล้วก็ได้50ทองในนี้ด้วยนะครับรวมเป็น100ทองนะครับผมแล้วก็ จะมีตรงนี้นะครับเคลียร์ objective ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตรงนี้ได้อีก50เห็นไหมได้อีก50ในนี้50นะรวมทั้งหมดในเนี้ย300ทองนะครับแล้วก็ login วันละ10 20 30อันนั้นอ่ะก็เป็นอีก100นะครับเป็น400ทองนะครับผมค่อยๆเก็บกันไปนะครับผมมีอีเวนต์ให้เก็บแบบนี้จะได้ไม่เบื่อกันเนาะผมมีทองอยู่ 1,700 ทองนะครับเดี๋ยวขอร่วมสนุกกับแพ็ค Show Time หน่อยนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมไปเก็บอีเวนต์นะครับผมไปเก็บอีเวนต์ได้ 3,000 แต้มแล้วนะครับก็จะสามารถเปิดฟรีการ์ดเขียวได้ 1 ครั้งนะครับผมลุ้นกันว่าจะได้ฟานเดอร์เวนหรือเปล่านะครับผมหรือจะเป็นโคพาเมอร์นะครับโอ้ รีวิวตัวไหนดีเนาะรีวิวตัวไหนก่อนดีนะขอเปิดแพ็คก่อนแล้วกันนะครับการ์ดเขียวก่อนแล้วกันนะมาขอโคพาเมอร์นะครับผมหรือไม่ก็ฟานเดอร์เวนนะครับผมหรือโจนาธานเดวิดฟอร์มดีเหมือนกันนะตอนนี้นะแต่อยากได้พาเมอร์นะครับหรือว่าฟานเดอร์เวนนะครับผม2ตัวนี้นะครับมาขอตัวพรีเมียร์ลีกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราเปิดตามล่ากันจัด full team กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับแพ็กการ์ดเขียวนี้นะครับขอเปิดหัวด้วยลีกาสเปน โถเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมมันต้องได้จนได้เลยนะฟานเดอร์เฟนกับโคพาเมอร์นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูที่การ์ด Show Time ครับ Show Time Visionary Pass ของกาบี้นะครับผม Fortress ของคายวอลเกอร์แล้วก็ไม่มี skill ของคอปปี้ไมนูนะครับจริงๆการ์ดไฮไลท์เนี่ยมันคุณดูดีๆนะการ์ดไฮไลท์อ่ะมันจะเป็น background คล้ายๆกันนะเหมือนกันเลยไม่ใช่คล้ายหรอกแต่ไม่มีคำว่า Show Time แล้วก็ไม่วิบวับวิบวับนะครับ มันสวยตอนวิบวับนี่แหละแต่ว่าจับไปภาพนิ่งแล้วไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าเป็นภาพแบบอย่างเงี้ยมันสวยดีนะครับผมว่ามันสวยดีแวบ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 เป็น Show Time เวอร์ชันใหม่นะ <laughs> Show Time มี2 booster นะครับอ่ะ ตัวการ์ดไฮไลท์ในนี้มีลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมโชต้านะครับโจต้ามาเจ้าเนเวสนะครับเจมมินเนอร์นะครับนี่เจมมินเนอร์นะครับของไบรตันนะครับผมเราขอสักตัวนึงเลยผมขอร่วมสนุกสักครั้งหนึ่งนะครับผมจะตั้งใจเรียนนะถ้าเลือกได้ก็อยากได้คายวอลเกอร์ว่ะถ้าเลือก3ตัวนี้นะผมอยากได้คายวอลเกอร์นะครับแบ็คที่เป็น skill Show Time แบ็คที่เป็นตัว Show Time แล้วสเกลค่าพลังขนาดนี้นะครับไม่ได้มาบ่อยส่วนตัวรุกพวกกองกลางเลยเนี่ยมันมาบ่อยนะมันมีตัวหลายตัวนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบ็คเนี่ยเรามีตัวเลือกไม่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติผมเลือกได้ผมจะเลือกคายวอลเกอร์แต่เผอิญว่ามันเลือกไม่ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นขอร่วมสนุกหน่อยแล้วกันนะครับพี่โคสัก900นะฮะขอสอยดาวดึงได้หรือเปล่าครับขอสักตัวหนึ่งนะครับท้องฟ้าสีแดงสปอตไลท์สีแดง Show Time มาเลย สวยๆเลยครับพี่โคจ๋าขาว เขียวเขียวไม่ขาวอ่ะ โอ้โหอดอย่างงี้อดดิ อด Show Time ดิ เอื้อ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  เอื้อเอื้อเจมินเนอร์ โอ้ย เดี๋ยวนี้ดวงตกว่ะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ดวงตกนะครับเปิด900ไม่ค่อยได้แล้วว่ะ จริงๆจะเปิด2ครั้งนะครับผมแต่ตังค์ไม่พอฮะนี่มี800นะครับ เดี๋ยวเก็บให้ครบอีก100แล้วเปิด900คุ้มกว่านะฮะคุ้มกว่าที่จะเปิดแบบครั้งละ100ครั้งละ100นะครับยังไม่ได้เก็บอีเวนต์ร่าทองเพิ่มนะครับผมยังมีเวลาอีกเยอะครับยังมีเวลาอีก1สัปดาห์นะครับแล้วก็ Objective ต่างๆเดี๋ยวผมไปไล่เคลียร์เก็บอีก100แล้วค่อยเปิดอีก1ครั้งได้นะครับ ID นี้นะแต่คือว่ากันนะครับส่วน วันนี้ก็ข้อต้องลาไปก่อนขอตัวไปรีวิวนะฮะการ์ด Show Time นะครับผมก่อนเลยนะครับผมอยากให้รีวิวตัวไหนก่อนคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เหมือนแอร์มันเสียร้อนเหลือเกินร้อนรุ่มเหลือเกินตอนนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดติดตามช่อง bomzaghi review ด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เสียงก็หมดเสียงก็หมดทองก็หมดตังก็หมด